ผู้ชายคนนั้นคือใครอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบทุกคน แบบติดต่อผ่าน PR มาว่าอยากสัมภาษณ์น้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเอางี้แล้วกันน้องอยู่ที่นี่อยู่แล้วก็เปลี่ยนใจเป็นว่าเอามาแล้วกันเพราะว่าถึงบอกไม่ให้มาบางคนก็มา
อืม
ก็เลยว่าอ่ะอย่างนั้นเพื่อความเสมอภาคเพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันทุกคนก็อ่ะแจ้งเป็นทางการแล้วก็พยายามเน้นว่าถ้าใครสะดวกให้มานะฮะถ้าไม่สะดวกเนี่ยเราเข้าใจเพราะว่าเราไม่อยากจะสร้างความเดือดร้อนให้ใครครับ
อืม อืม
มันไม่มีนัยยะอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีนัยยะถ้ามีนัยยะนะครับเชิญมานานเป็นทางการแล้ว <laughs> เชิญเป็นเรื่องเป็นราวปักหลักเชิญเลยดีไหม
มันเวลาแบบใกล้เคียงกันเลย
มันชนกันเลยแหละค่ะ
มาชนกับอีกฝั่งหนึ่งเลย
ก็ที่นี่ Meet and Greet เนี่ยก็เริ่มบ่ายโมงก็กะว่าอยู่ใน agenda นี่แหละเพราะว่า มันก็น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วน้องก็ทำงานอย่าไปคิดอะไรถึงขนาดนั้นเลยครับเพราะว่าเวทีแกรนด์เวทีเล็กๆนะฮะไม่ได้อะไรมากมาย
อืม อืม
นะครับอย่าไปซีเรียสมันผมว่าเลิกซีเรียส แล้วกันนะฮะเพราะว่าก็ support ทุกเวทีในประเทศไทยแล้วกัน
พี่วัดขาคิดว่าหลังจากนี้จะมีการ เขาเรียกว่า
ทำไง
กระเถิบกระแสะกันไปเรื่อยๆอีกไหมคะ
เอางี้นะฮะ จะว่ากระแสเนี่ย คือบางอย่างเนี่ย ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคมมาแล้วเนี่ย กับเวที Miss Universe เนี่ยเราบอกกับตัวเองและบอกกับ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเราว่า เมื่อเป็นเจ้าของคนไทยแล้วเนี่ยเราจะไม่ใช้วิธีการเดิมๆสมัยก่อนที่เป็น IMG นะฮะแล้วเราก็หยุดจะเห็นว่าเราก็ไม่ได้มีอะไรกับบริษัทใหญ่ นะฮะเพราะว่าเราก็เคารพแล้วเราก็คิดว่าคนไทยเป็นเจ้าของเราก็ คนไทยด้วยกันเราก็เรียกว่าเรามาเป็นพันธมิตรที่ไม่พูดถึงการสบายๆทำงานให้มันลุล่วงไปนะส่วน Universe Thailand เนี่ย ต้องยอมรับว่าบางทีมัน ก็เหนื่อยนะครับบางทีเราก็อาจจะไม่ใช่เพราะเวทีก็ได้อาจจะเป็นเพราะแฟนคลับฝั่งนู้นก็ได้นี่พูดตรงๆคือคำพูดแต่ละคำบางครั้งมันก็แรงอยู่ตลอดเวลา นะฮะแต่ผมอะเวลาที่มันนับ1 2 3มันยังแรงแรงแรงผมก็จะแบบซัดกลับอันนี้ผมก็พูดตรงๆผมไม่ได้อยู่มานั่งจินตนาการว่าเฮ้ยวันนี้จะคิด concept อะไรเพื่อจะไปแซะคนนะฮะมันต้องมีเหตุผล นะฮะเราถูกบูลลี่มาตลอดเวลาเรื่องการทำมาหากินนะฮะเรื่องของการขายของนะฮะขณะที่เรากำลังจะเก็บตัวและเก็บตัว เราก็ถูกกระทบกระแทกเพจโพสต์กันแบบตรงไปตรงมา ว่าไม่ได้หาเวทีนั้นไม่ได้หาแม่ค้าหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเราอะเปรียบเสมือนบุคคลชั้นสองตลอดเวลาคือมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วน้องทุกคนก็ยังคงต้องทำงาน ผมว่าอย่างมาริม่าก็มาจากเขาจะขายของผมก็เลยมีความรู้สึกบางทีเราก็ต้องเบรกกลับไป นะฮะว่าอย่าให้เห็นนะว่าขายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องพูดกันตรงๆแล้วก็เวลาที่เขาทะเลาะกันอย่างเงี้ยหมายถึงเขาขัดแย้งกันอ่ะเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้ยุ่งด้วยนะจะเห็นว่าผมไม่ได้โพสต์เลยไม่ว่าจะโพสต์ support มาริม่าหรือโพสต์ไปตำหนิอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น ผู้ชนะเวทีเดียวเวทีคนละเวทีเนี่ยผมก็อยู่ตรงกลาง แต่มันอยู่ๆมันก็ลอยคำลอยมาว่าเหยียดกันผู้หญิงผู้หญิงอะไรเงี้ย ผมคิดว่าอันนี้หมายถึงว่ามันอาจจะแบบ เป็นคำที่ดีนะครับ แต่มันเหมือนกับ เอ๊ะ แล้วที่ผ่านมาล่ะลืมกันแล้วเหรออะไรเงี้ยก็เลยมีการเตือนความจำเท่านั้นเองครับเพราะผมชอบเอาหลักฐานเนี่ยมากางให้ดูแล้วถึงจะให้เขาไปประมวลความคิดว่า ตกลงว่า จะให้สังคมเข้าใจยังไงดี นะฮะต้องเท้าความอย่างเน็ตไอดอลเองไปถึงก็วิพากษ์วิจารณ์ผู้เข้าประกวดเป็นผู้หญิงอย่างรุนแรงแล้วก็มาสุดท้ายก็มาตำหนิเวทีผมซึ่งเป็นเวทีประกวดผู้หญิง นะครับอย่างรุนแรงเช่นเดียวกันบางครั้งมาตำหนิอิงฟ้าแบบน่าเกลียดมาก นะฮะไม่เห็นสวยเลยอะไรเลยอย่างเงี้ยผมถามว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นณในรั้วในบ้านคุณในขณะที่ไลฟ์ผ่านเพจคุณแล้วคุณนั่งหัวเราะต่อกระซิบปล่อยให้การดำเนินการไปเรื่อยๆแบบเนี้ย ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยผมว่าเขาจะคิดแรงกว่านี้แต่สำหรับผมผมก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะมันก็ผ่านไปนานแล้วแต่ที่ผมมารีมายให้รู้ว่าอย่าใช้หลายมาตรฐาน ตอนเวลาอยากใช้ผู้หญิงจัดการกับผู้หญิง ก็ไม่รู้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 นะฮะเหมือนคุณป้อมนะฮะทำเป็นไม่รู้ไม่รู้ปล่อยผ่านปล่อยผ่านเดี๋ยวรถทัวร์มานะกึกกักกึกกักเฮฮาปาร์ตี้หัวเราะกันกรีดกรีดกรีดป้าตือยังดีสักกว่า พี่ไม่เกี่ยวนะเรื่องของพวกคุณนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ใช่ไหมฮะ แต่มาถึงตอนนี้แบบไม่อยากให้แบบผู้หญิงผู้หญิงมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แค่ remind ว่าเอ้ย เอาให้สุดถ้าเกิดสมมุติว่ามันจะแบบ no condition ก็ต้อง no condition นะฮะจะหมิ่นจะอะไรเหยียดก็เหยียดเลยไม่มีปัญหาก็แค่นั้นเองผมอยากอธิบายคนเราต้องมีตัวตนที่แท้จริงตัวตนอย่าเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์หรือไปตามว่าพูดอะไรแล้วจะเข้าสถานการณ์ตอนนี้แล้วตัวเองได้เปรียบ ผมเป็นห่วงสังคมเรื่องนี้แต่ผมไม่ได้เจาะจงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้ความลดลาวาศอกกันนิดนึงนะฮะคือจริงๆผมก็อดทนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าทางเวทีนี้เขาก็เข้ามาดูไลฟ์เราอยู่ตลอดเวลา นะฮะบางทีผมก็ผ่านไปดูนะอันนี้พูดตรงๆเวลาปัดมันเจอผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เราก็จะมีมารยาทของเราคือไม่คอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าดีหรือไม่ดีเพราะว่าเราเนี่ยคิดว่าคำว่าสิ่งที่เหมาะสมอ่ะ แล้วไม่กระทบกระเทือนมันก็เราก็จะพยายามระมัดระวังดูแล้วเราก็รีบปัดผ่านไปเพราะบางทีมันแบบกดว่าใครไลฟ์อยู่บ้างก็ตึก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 ดูเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดมาลงถึงคอมเมนต์ เราก็ไม่ได้ว่านะเราก็ทนนะเราใช้ความอดทนนะครับ ตั้งปฏิญาณไว้เลยทุกคนไปเช็คได้ผมจะไม่เคยก้าวล่วงใครก่อน แต่ผมเอาคืน ถ้าการก้าวล่วงหรือการเกี่ยวข้องหรือการพูดถึงเนี่ยมันเริ่มที่จะ unlimited ผมก็จะเอาครับอันนี้เรื่องจริงแต่ในอนาคต จะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับจะพยายามหลีกเลี่ยงจะใช้คำว่าอดทนสูงมาก นะฮะเราก็บอกกับทีมงานแล้วว่า เราอยู่ของเราตามลำพัง เวทีเราก็ไปตามนโยบายของเราก็พอแล้วครับ
ที่ว่าจากกรณีที่เห็นมีการโพสต์ story ส่งถึงแอดมินทางฝั่งนู้นด้วยเหมือนกัน <laughs> อันนั้นคือยังไงคะ
ไม่ ก็ตามอย่างที่เห็นนะครับก็ไม่มีอะไรครับเพียงแต่ว่า คนเราอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่า อยากให้มันสงบอ่ะ มันก็ต้องอย่าเริ่มนะถ้าเริ่มมาแล้วเวลาที่เราแบบ นั่นกลับอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะมีปัญหาแต่ไม่เป็นไรอ่ะเพราะว่า ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงทำแบบนั้นกัน วันนี้มีคนบอกข้อมูลอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกโอเคผมเข้าใจนะเพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปผมก็จะไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกหนาวอะไรนะเอาสบายๆเอาที่ชอบครับเอาที่สบายเลยครับเอาตามสบายเลยผมสนับสนุนเต็มที่ในทุกสิ่งที่อยากทำ
แล้วในส่วนของเด็กๆจะมีการบอกไหมคะว่าเออถ้าเราโดน ฝั่งตรงข้ามมาแซะมาอะไรเรา
อันนั้นเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับถ้าเขาไม่ไหวก็เรื่องของเขานะฮะตอนนี้อุ้มก็โดนนะตอนนี้หลายคนก็โดนว่าปึ้งนี่นั่นนะจะปังไหมเอออย่างนี้หรอกอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเอาเป็นว่าสำหรับผมและนโยบายก็คือจะพยายามไม่ตอบโต้ แต่สำหรับของเด็กเนี่ย แล้วแต่ความอดทนของเขาแต่เราก็จะไม่เข้าไปช่วยนะครับเพราะเราถือว่าถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเราก็จะปล่อยอาจจะแบบ พยายามเป็นพี่เลี้ยงให้เหตุผลแต่จะไม่ออกรบ นะฮะพยายามจะหลีกเลี่ยงการที่จะออกไปรบกับคนในช่วงนี้ครับ
บอสพอจะบอกได้ไหมคะว่าที่ฝั่งนู้นทำอ่ะเพราะอะไรอย่างที่คนมาบอกบอสอ่ะ
คือมันธุรกิจเดียวกันเอาพูดตรงๆนะฮะแล้วเกิดการแข่งขันกันผมเข้าใจนะในระดับหนึ่งแล้วตอนนี้มันระบบ77จังหวัดอีกนะฮะมันทั้ง2เวทีเลยใช่ไหมฮะมันทั้งนางสาวไทยและมิส ยูนิเวิร์สไทยแลนด์หรือ Thailand Universe นะนี่แหละนะฮะก็ผมเข้าใจว่ามันจะต้องกระทบกระแทกกันแน่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงแต่มันก็ไม่ได้อีกอะมันก็บอกไม่ได้ ว่ามันจะหลีกเลี่ยงได้แค่ไหนเพราะโมเดลมันใกล้กันมาก นะครับเหมือนคนขายของอะครับเราขายข้าวมันไก่อยู่ในตลาดเนี้ยแล้วเราขายอยู่หน้าตลาดแล้วมันก็จะมีหน้าตลาดข้าวมันไก่อีกสาขาหนึ่งของคนอื่นมาตั้ง เราก็ได้แค่ทำใจว่า อย่ามีปัญหากันเยอะเพราะยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องใครสับแรงใครสับดังใครเรียกลูกค้าแรงใครจะไปซื้อไก่ที่ไหนทุกอย่างมันแบบซัพพลายเออร์นะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราพยายามหลีกเลี่ยงแล้วทุกอย่างจริงๆให้ตายเถอะแม้กระทั่ง PM Center พอรู้ว่าใครใช้แล้วรู้ว่าต่อไปนี้ใครจะใช้เราก็ถอยตัวออกมาเราถอยจนแบบหลังจะชนฝาหลายครั้งแล้วนะ ฮะเราถึงขนาดป้องกันตัวเองว่า นะฮะ PD ของเราไม่อนุญาตให้ไปทำจะได้ปราศจากการเอาข้อมูลไปกลับไปกลับแล้วมันน่ารำคาญรวมถึงผู้เข้าประกวดด้วยตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คาดหวังว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราพยายามปกป้องตัวเราเองได้ดีที่สุดแล้วแต่ถ้าผลลัพธ์มันยังไม่ดีเราก็จะอดทนมากขึ้นครับ
ตอนนี้ PD ของมิสแกรนด์ไปถึงไหนแล้วคะพี่วัด
เอาจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าจบแล้วก็ได้77จังหวัดนะฮะแต่ผมเป็นคนไม่โกหกอีก10จังหวัดกำลังเคลียร์เรื่องสัญญาอยู่นะครับแต่ว่า65หรือ67จังหวัดเนี่ย complete แล้วเราก็ได้ค่าลิขสิทธิ์ที่สูงพูดไปอย่างเงี้ย เวทีตรงข้ามก็สาวกก็จะเกลียดผมอีกคือผมพูดอะไรยากมากแต่มันก็เป็นความจริงอ่ะมันไม่รู้จะพูดว่าไงอย่างเช่น จังหวัดที่มีค่าแฟรนไชส์ที่สูงที่สุดก็คือ 500,000 บาทอย่างเงี้ยมันก็ 500,000 จริงๆครับเพราะผมพูดไปผมรับผิดชอบนะสรรพากรตรวจสอบได้เราเป็นบริษัทมหาชนและคนที่จ่ายมา 500,000 ก็จงภูมิใจว่าคุณจ่ายเรา 500,000 สามารถพิสูจน์ตัวตนได้ นะครับตอนนี้พยายามต่ำสุดก็เป็นหลักแสนอยู่แล้วอย่างเช่นชลบุรีอย่างเงี้ยก็หลายแสนอยู่หลายจังหวัดที่หลายหลายแสนแต่ว่าทำตัวเลขสูงสุดก็คือ 500,000 ต่อ1จังหวัดครับเราก็มีวิถีของเราเราก็ให้นโยบายไว้ว่า เราจะต้องทำอะไรให้มากกว่าตรงนี้ให้ได้นั่นก็คือถ้าเป็นไปได้ก็หล่นลงไปในระดับอำเภอถ้าเกิดจังหวัดคุณมีอำเภอเยอะนะครับก็พยายามที่จะไปให้มันเข้าถึงในแต่ละอำเภอเป็นการเพิ่มกลยุทธ์ครับ
อย่างปีที่แล้วมันมีปัญหาเรื่อง PD มาเยอะมากปีนี้จะสแกน
ปีนี้จะยังไงบ้างคะ
เยอะขึ้นไหมคะบอส
PD เก่าที่มีปัญหาก็คือไม่ได้ลิขสิทธิ์อยู่แล้ว แต่ถามว่าสแกนยังไงอ่ะ ตอนนี้เนี่ยสแกนได้อย่างหนึ่งก็คือต้องโอนเงินเลย นะฮะก็คือหมายถึงมีตังค์จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง คนที่จ่าย 500,000 น่ะโอนเงินไม่เกินภายใน1ชั่วโมงก็โอนชลบุรีไม่เกิน15นาทีก็โอนกลัวไม่ได้อันนี้พูดเรื่องจริงนะยกตัวอย่างเชียงใหม่เชียงรายโอนกันหมดเลยซึ่งผมก็เซอร์ไพรส์มากว่าเฮ้ยเที่ยวนี้แบบคนโอนกันเต็มที่ภูเก็ตโอนหมดเลยนะแพงมากบอกเลย นะฮะสระบุรีก็แพงมากกรุงเทพมหานครก็แพงแพงฮะ
อืม
แพงจริงจังนะฮะแต่โอนกันหมดแล้วก็คิดว่าเป็นเส้นทางหนึ่งในการ proof ฐานะการเงินแต่ถามว่ามันจะรับประกันได้ไหมมันรับประกันไม่ได้หรอกครับ 100% เอาเป็นว่าอย่าให้มันสักเกิน 10% ที่มันบกพร่องผมก็ว่าผมรับได้นะเช่น77จังหวัดภายในสิ้นปีหน้าอาจจะมีปัญหาสัก5จังหวัด
อืม
เราก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าประมาณ 5% อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม พี่ว่าค่ะแล้วในส่วนของน้องๆเห็นทราบมาว่าตอนนี้คือน้องๆแต่ละคนคือค่าตัวแตะหลักแสนกันหมดเลยทั้ง11คน
หลักแสนกับหลักล้านอย่างตอนนี้ของอุ้มเนี่ยค่าพรีเซนเตอร์ก็ขึ้นที่4.8 ล้านซึ่งตอนนี้ confirm นะครับเราตั้ง tariff rate card เอาไว้ที่4.8 ล้านบาทต่อ1ปีต่อ1ตัว แล้วก็มีคนซื้อแล้ว นะฮะซื้อแล้วจริงๆครับทำสัญญาแล้วก็ซื้อแล้วแล้วก็คนอื่นอย่างมีนาก็มีพรีเซนเตอร์แต่มันก็ชนสินค้ากันบ้างนะครับอย่างเทียก็ได้นะเอิญก็ได้งานหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นงานที่ดีแล้วก็ สแน็คก็มีไผ่หลิวก็มีนะครับตอนนี้กลุ่มนี้จะไม่เหมือนกับกลุ่มปี 22 กลุ่มปี 22 จะโดดที่อิงฟ้าไปเรื่อยๆ นะฮะแล้วถึงจะค่อยๆมีคนอื่นแต่ว่ากลุ่มนี้จะมาพร้อมๆกัน 4-5 คน ซึ่งในอนาคตผมว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นดาวกระจายนะฮะแต่สำหรับอิงฟ้าเป็นพลุ นะอันนี้น่าจะเป็นดาวกระจายซึ่งก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งนะครับซึ่งผม happy ซึ่ง ตอนนี้ก็คือจะจับสแน็คเนี่ยมา featuring คอนเสิร์ตกับอิงฟ้าแล้วก็ชาลอตผมว่าก็น่าจะเป็นการเปิด มิติใหม่อีกครั้งหนึ่งให้กับสแน็คให้กลายเป็น star ครับ
อืมเห็นว่าได้เลิกดีวันที่20ด้วย
มากขึ้น ใช่ครับ20 สิงหาคมอย่าลืมนะครับชื่อคอนเสิร์ตว่า อิงฟ้ามหาชน2นะครับกับ ซอมนและอะไรนะเจ้าจิ๋วครับ และลูกจิ๋วและลูกน้อยเจ้าจิ๋วชื่อยากมาก
อะไร
เพราะตอนนี้ position ก็เป็นลูกเป็นแม่เป็นพ่อกันก็เลยเอามาทั้งครอบครัวครับ20 สิงหาครับ
20สิงหานี่มันเป็นวันดีหรือวันอะไรยังไงคะพี่วัดทำไมมันแบบ20สิงหา
20 สิงหาเป็นวันที่ฮอว่างครับ คือว่างตั้งแต่ 18 19 20นะฮะว่างอยู่ 3 วันก็เลยคุยกับทางทีมงานแต่คุยกันมานานแล้วคอนเสิร์ตเราไม่ได้เพิ่งคุยนะครับเราคุยมาตั้งแต่ก่อนน้องๆเข้าเก็บตัวแล้วก็เงียบกันไปบอกว่าคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชน2เนี่ยต้องมีแล้วจะมีประมาณ quarter ที่ 3 หรือประมาณก่อนปลายปีดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้เนี่ยเราก็เลยคิดไปคิดมารูปแบบคอนเสิร์ตบังเอิญว่าได้สแน็คมาเราก็เลยใส่เข้าไปอีกคนนึงแล้วก็ดูจากฮอลแล้วเนี่ยฮอลเราเกือบ 100% นะครับมีใน week นั้นนะที่ว่างอยู่ 3-4 วันเราก็เลยเอา week นี้เป็นหลักแล้วก็คิดว่าการทำโชว์ครั้งนี้จะเป็นทำโชว์ที่แปลกและแตกต่างมากส่วนวันเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะวันที่ 20 มันเป็นวัน weekend ที่หายากมากหายากจริงๆที่จะได้แล้วก็เราได้วันนี้วันเดียวแล้วหลังจากนั้นฮอลเราจะไม่ว่าง weekend เนี่ยเกือบตลอดทั้งปีนะครับก็เลยเป็นวันที่ 20 ครับ
พี่วัดถามถึงกระแสนิดนึงในฐานะเจ้าของเวที
โอเค
แล้วตัวคนยังโดนกระแสโจมตีว่าหลังจากนี้เราก็ปิดไปเลย
กริบไปเลยเลยเหรอฮะ กริบยังไงอะฮะทุกวันนี้ก็มีงานทุกวันอะ มันมีสองแบบครับแบบคนที่เอาไปเปรียบเทียบกับอิงฟ้าต้องยอมรับนะครับว่าคงไม่เท่าอิงฟ้าอย่างที่บอกแล้วครับว่า ความหวังในปีนี้ก็คือขอให้ไปทำงานกับอิงฟ้าได้แล้วก็เดินเคียงข้างกันได้โดยที่ไม่ตะกิดตะขวงใจแต่ส่วนอีกกรณีหนึ่งเนี่ยคนอาจจะคอยสาปคอยแช่งนะฮะอยากจะให้แบบเงียบๆนะฮะอยากจะให้มีกระแส drop ลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็เข้าใจผมยังยึดหลักค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอผลงานน้องนะครับผมว่าน่าจะไม่กิบนะครับเพราะดูจากคิวงานในเดือนนี้เนี่ยมีทุกวันนะครับ confirm ว่ามีทุกวันจริงๆครับอย่างน้อยวันละงานถึง2งานมีทุกวันนะครับแล้วก็จะถ่ายโฆษณาถ่าย magazine อะไรเงี้ยมีเกือบทุกวันครับ โอเคเนาะ
เห็นข่าวแว่วมาว่าวันที่20สิงหามันก็จะเป็นรอบ ของฝั่งนู้นพอดี final
ทำอะไร
final
เอาเขาไม่ได้จัด มิถุนา
สิงหา
เอาไม่รู้จริงๆครับ เอาก็เห็นบอกอะไรมิถุนาที่เซ็นทรัลเวิลด์มีคนบอกผม
สิงหา
เหรอเอาไม่รู้จริงๆไม่รู้จริง
เก็บตัววันที่ 2
ไม่รู้จริงๆครับอันนี้ไม่รู้จริงๆแต่ของเราคิดมาก่อนนะเดี๋ยวต้องเป็นสักขีพยานนะเดี๋ยวจะหาว่าใครถ้าใช่นะครับเดี๋ยวจะหาว่าเป็นเหตุบางเดี๋ยวจะหาว่าเราไปทำอะไรเขาอีกเพราะว่าผมทำอะไรจะผิด มิสแกรนด์ทำอะไรจะถูกด่าอันนี้เราทำมาก่อนนะอันนี้เราทำมาก่อน เราทำมาก่อนเรามีวันเรา book hall แล้วเราก็ตกลงกันมาก่อนแล้วเราก็ทำ VTR ทำนู่นทำนี่ทำ plan กันมาครับ แล้วเราก็เตรียมที่จะแบบหลังจากกลับมาจากอเมริกาอิงฟ้าก็จะเข้าซ้อมคอนเสิร์ตนะฮะกับชาลอตแล้วก็กับเจ้าสแน็คนะฮะเราวางแผนกันมาก่อน นานพอสมควรไม่เกี่ยวกันนะครับถ้าเกิดมันใช่จริงๆ20 สิงหาถ้ามันใช่จริงๆก็ ต่างคนต่างคนละเรื่องนะครับมันไม่สามารถจะเกี่ยวกันได้นะฮะไม่ต้องไปบอกว่าเราตามใครนะฮะ แล้วเราก็ไม่ใส่ใจว่าใครจะตามเราจากนี้ไปครับ
สุดท้ายกับพี่วัดเรื่องราวดีๆ แพมเป็นมิกาเขาได้มีการเปิดไพ่กับโกโก้เขาบอกว่าเขาให้พี่อยากทราบจากพี่วัดมากๆ
สอง จะเชื่อสองคนดีไหมฮะ เอาเป็นว่านะโกโก้หมดอย่าไปแล้วนะฮะเธอก็ได้ลองสองแล้วแพมอ่ะถ้าเขาอยากไปจริงๆก็ต้องให้เขาไปติดต่ออิตาลี
อืม
เพราะว่าเราขายลิขสิทธิ์ไปแล้วแล้วเขาก็จัดประกวดทุกปีที่มิลานเขาไม่ได้จิ้มนะครับก็จัดประกวดมิสแกรนด์อิตาลีที่มิลานถ้าอยากจะไปจริงๆก็ต้องทำตัวเองให้เหมือนกับผู้เข้าประกวด
อืม อืม อืม
แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะไปได้ไปได้ไหมไปได้ครับเพราะว่าเขาถือพาสปอร์ตอิตาลีอยู่แล้วเขาเป็นคนครึ่งหนึ่งเป็นอิตาลีอยู่แล้วแล้วก็พูดภาษาอิตาลีแล้วเขาก็โตที่อิตาลีอายุ13ขวบก็ถึงย้ายมาเมืองไทย
อืม อืม
เขาอิตาลีเกือบ 100% อยู่แล้วนั่นคือชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นเขาน่าจะมีสิทธิ์ครับ
อืมก็คือพี่วัดไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ห้ามน้องถ้าเกิดน้องจะไปคือไปได้เลย
โอเค ไม่ได้มีปัญหาครับ กลัวว่าจะกล้าจริงหรือเปล่า เปิดไพ่เปิดไพ่เดี๋ยวไพ่มันก็แบบพาไปไหนไปไหน <laughs> ก็ใจเย็นๆนะครับ
ค่ะพี่วัดค่ะแล้วจิมมี่ล่ะคะ
ครับ จิมมี่เนี่ยอาบิน่าบอกว่าสนใจแต่ว่ายังไม่ได้ confirm 100% นะเพราะอาบิน่าเนี่ยเขามีอยู่5คนหนึ่งในนั้นมีจิมมี่
อืม อืม อืม
เขามันน่าสนใจเพราะว่าพูดภาษาไทยก็ได้ด้วยแล้วก็เขาก็เป็นลูกครึ่งจริงๆเลยอ่ะก็คือกาน่าเลย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นนะเขาก็บอกเขาสนใจมากแต่ว่าขึ้นอยู่กับเขาด้วยแล้วรูปร่าง หน้าตารูปลักษณ์ก็เป็นกาน่าอยู่แล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะครับแต่น้องอยากไปมากครับถ้าน้องไม่ได้ไปน้องก็กลับมาแกรนด์ไทยแลนด์ใหม่น้องบอก
อืม
นะฮะโอเคนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ20 สิงหาไม่เกี่ยวกันนะ เอาเหรอเห็นเมื่อวานเห็นใครบอกเราว่ามิถุนา
ไม่แข่งแน่ๆเลยอ่ะ แรงมาก
พี่วัดต่อกล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะคะพี่วัดกล้องนี้นะหนึ่ง ช่วยพูดหน่อยค่ะกดตะกร้าให้หนูด้วยค่ะ
เออ
กดตะกร้าเดี๋ยวนี้
ใส่หมวกด้วยครับใส่หมวก ขอ record ตรงนี้หน่อย เดี๋ยวให้พี่วัดพูดใหม่ กดตะกร้า เออ
อายเขา
กดแล้วจ่ายตังค์ด้วยค่ะ ไม่งั้นไม่พูดแล้ว
เวลาผมเครียดผมก็เอาไปเล่นกับ FC นี่แหละหายเครียดดีกับแมวมี2อย่าง FC กับแมวไม่เคยทำให้เครียด